แฟนๆผิดหวังดวงใจเทวพรหมไร้เพลงธีม ชาวเน็ตลงความเห็นเป็นเรื่องที่พลาดที่สุด เปิดกระแสลออจันทร์เรตติ้งดีทำถึงครบรส คนแห่รอติดตามดุจอัปสรจุดสานต่อชีวิตวิไลรัมภา ที่ทำเอาแฟนนิยายน้ำตาไหลทุกคน กลายเป็นเรื่องที่หลายคนต้องออกมาแสดงความคิดเห็นผิดหวังไปตามๆกัน หลังจากที่ซีรีส์ชุดเรื่องดวงใจเทวพรหมตอนลออจันทร์ on air ไปได้ไม่กี่ตอน แฟนๆหลายคนก็แอบสงสัยว่าทำไมถึงไม่มีเพลงธีม เพราะหากย้อนกลับไปอย่างภาคแรกอย่างซีรีส์ชุดเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ได้มีเพลงธีมสุดไพเราะอย่างเพลงรักแท้อยู่เหนือกาลเวลา ที่ได้เหล่าศิลปินคนดังมากมายมาผลัดกันร้องแต่ละเวอร์ชันไปตามคาแรคเตอร์ของแต่ละเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นป๊อปปองกูลจากตอนคุณชายธนาธร
ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ
โดมจารุวัฒน์จากตอนคุณชายประวรรุต
ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ
ทีเจเซตเตอร์และซิรินทิพย์จากตอนคุณชายพุทธิพัฒน์
ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ
กันนภัทรจากตอนคุณชายรัชชานนท์
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้
และเครเชนโดจากตอนคุณชายรณพี
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้
ซึ่งนอกจากนี้นักแต่งเพลงและนักร้องชื่อดังอย่างณรงค์ทิพย์เตชะธนวัฒน์ได้ออกมาอธิบายไว้ก่อนหน้านี้ถึงการไม่มีเพลงธีมของซีรีส์ชุดเรื่องดวงใจเทวพรหมไว้ว่าวิธีการจะไม่เหมือนเดิมจะไม่เหมือนสุภาพบุรุษจุฑาเทพอย่างทำเพลงธีม5เพลง5เวอร์ชันนั้นก็ไม่มีพอรู้สึกว่าหากทำเหมือนเดิมก็เหมือนว่าเราไม่ได้คิดอะไรใหม่ๆจึงอยากจะเปลี่ยนบ้างไม่จำเป็นต้องทำซ้ำแบบเดิม
ดวงใจเทวพรหมก็วิธีการจะไม่เหมือนเดิม จะไม่เหมือนสุภาพบุรุษจุฑาเทพครับ เพราะเราก็ไม่อยากจะเดินซ้ำรอย เราก็ต้องแบบต้องมีไอเดียที่เปลี่ยนไปถ้าไม่ใช่แบบ5เพลง5เวอร์ชันมันก็แบบเอ้ยเหมือนเราไม่คิดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนบ้างหรือมันจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องทำซ้ำแบบเดิม
ซึ่งงานนี้แฟนๆละครก็ได้ออกมาโอดครวญกันอย่างยกใหญ่ โดยบางรายได้ระบุว่าเรื่องเพลงธีมควรทำซ้ำเถอะ ทำบ้างพี่ไม่ต้องคิดเยอะขนาดนั้น คิดเยอะทำไม ไม่ต้องคิด เดินซ้ำรอยบ้างก็ได้นะคะ มีไอเดียที่ไม่เปลี่ยนแปลงบ้างอะไรบ้างก็ได้ค่ะ ความคิดไม่อยากซ้ำรอยมันทำให้เสน่ห์ละคร ความเป็นละครซีรีส์ชุดหายไปเลยอะพี่ และเพลงที่มีมันไม่ได้ส่งละครเลย แปลกไปหมด กรณีนี้มันไม่ใช่ซ้ำซากค่ะพี่หนึ่งมันคือสิ่งที่เรียกว่ากิมมิคภาพจำ มีละครชุดมีเพลงธีม นี่คือสิ่งที่ช่อง3เป็นมาตลอด และที่อื่นให้ไม่ได้ อะไรแบบนี้ควรรักษาไว้ บอกตามตรงว่าเสียดาย ความยูนิคหายหมดเลยเป็นต้น เรียกได้ว่าเรื่องเพลงธีมที่จะไม่มีนี้ แฟนๆเสียดายไปตามๆกันเลยละค่ะ มาที่เรื่องกระแสความปังของซีรีส์ดวงใจเทวพรหมตอนลออจันทร์กันบ้างที่ตอนนี้ได้ on air ให้ผู้ชมรับชมกันไปแล้วโดยเรื่องนี้นำแสดงโดยพระเอกสุดฮอตอย่างกลัฟคณาวุฒิที่มารับบทเป็นหม่อมหลวงภูธเนศจุฑาเทพหรือคุณภูเป็นบุตรคนแรกของหม่อมหลวงราชวงศ์รัชชานนท์กับเจ้าซอยฟ้าประกบคู่กับนางเอกสาวลูกครึ่งอย่างจีน่ายีนาที่มารับบทเป็นลออจันทร์เทวพรหมนั่นเอง บอกเลยว่าเรตติ้งเรื่องนี้ดีตั้งแต่ตอนแรก โดย EP 1 ในกรุงเทพได้ไปถึง 4.45 ทั่วประเทศได้ไป 2.89 ส่วน EP 2 ในกรุงเทพได้ไป 3.98 ทั่วประเทศได้ไป 2.68 และ EP 3 ในกรุงเทพได้ไปถึง 4.15 และทั่วประเทศได้ไป 2.34 เรียกได้ว่าเรตติ้งไม่น้อยเลยทีเดียว นอกจากนี้ตอนที่หลายคนรอคอยและคาดหวังมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องดุจอัปสรที่เป็นภาคต่อของชีวิตตัวละครวิไลรัมภาจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพในตอนคุณชายรณพีซึ่งตอนนั้นรับบทโดยเอสเธอร์สุปิลีลาเรียกได้ว่าตัวละครวิไลรัมภานั้นเป็นตัวละครที่หลายคนรอคอยที่จะได้เห็นมากที่สุดหลังจากที่จุดจบของเธอในเรื่องคุณชายรณพีเป็นตัวละครที่น่าสงสารและน่าเห็นใจไม่น้อยเธอถูกกดดันจากครอบครัวว่าจะต้องเป็นสะใภ้จุฑาเทพให้ได้แต่สุดท้ายเธอกลับผิดหวังในความรักทำให้เธอกลายเป็นคนที่ไม่สนใจใยดีว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นจะถูกหรือผิดและส่งผลให้จิตใจของเธอนั้นเต็มไปด้วยความแค้น ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ของตัวละครวิไลรัมภาได้นักแสดงฝีมือดีมารับบทโดยแอนซิเรียมทำให้หลายคนตั้งตารอคอยมากที่สุดเลยทีเดียวโดยบทบาทวิไลรัมภาจะถูกนำเสนอในตอนดุจอัปสรซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของบุตรสาวผู้เป็นดั่งดวงใจของวิไลรัมภานั่นก็คือดุจอัปสรเทวพรหมนำแสดงโดยมิ้นท์รันรวีที่ได้เข้าไปพัวพันกับตระกูลจุฑาเทพที่ผู้เป็นแม่นั้นเกลียดเข้าไส้และได้รักกับพันตรีหม่อมหลวงอสินจุฑาเทพบุตรคนแรกของหม่อมหลวงธราธรกับหม่อมหลวงละวีลำไพซึ่งต้องบอกเลยว่าดุจอัปสรนั้นเป็นตอนที่แฟนนิยายออกมาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอ่านแล้วก็ทำให้น้ำตาไหลกันทุกคนและบทสรุปของดุจอัปสรและพันตรีหม่อมหลวงอสินรวมไปถึงชีวิตของวิไลรัมภาในบทบาทของความเป็นแม่จะถูกถ่ายทอดในรูปแบบของละครและลงเอยแบบไหนรอติดตามได้ในเร็วๆนี้ค่ะ